สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ไทยนิวออนไลน์นะคะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยชาวเน็ตแห่จั่วกันเพียบเลยค่ะหลังจากที่แม่น้ำหนึ่งนะคะเปิดตัวแฟนใหม่แต่เอ๊ะทำไมหน้าคุ้นๆจังเลยล่ะคะเพราะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะแฟนใหม่ของแม่น้ำหนึ่งเนี่ยก็คือหนุ่มฟิล์มคนที่เคยมีข่าวเมียหลวงออกมาแฉนะคะว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ยไปแย่งสามีจนกลายเป็นข่าวดังอยู่พักหนึ่งค่ะซึ่งในตอนนั้นนะคะแม่น้ำหนึ่งเนี่ยได้ออกมายืนยันเสียงแข็งเลยค่ะแล้วหนักแน่นด้วยนะบอกว่าไม่มีอะไรกันเลยแต่ล่าสุดในไลฟ์แม่น้ำหนึ่งค่ะได้ออกมาเผยให้เห็นหนุ่มข้างกายที่นอนอยู่ข้างๆนะคะงานนี้เนี่ยทำเอาชาวเน็ตหลายคนค่ะพากันแซวนะคะบางคนเนี่ยโอ้โหไม่โอเคเลยคอมเมนต์เดือดมากๆเพราะว่าหนุ่มคนที่นอนข้างๆเนี่ยก็คือคุณฟิล์มนั่นแหละค่ะที่เคยเป็นข่าวนั่นน่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะในโพสต์ของแม่น้ำหนึ่งนะคะยังได้มีการโพสต์ภาพ เหมือนจะเป็นภาพเซลฟี่ของตัวเองแต่งานนี้ค่ะชาวเน็ตนะคะโอ้โหบอกเลยว่าตาดีมากๆสังเกตเห็นนะคะว่าเหมือนจะมีหนุ่มคนนึงเนี่ยนอนตักแม่น้ำหนึ่งอยู่นั่นเองค่ะล่าสุดค่ะทางด้านของคุณเอิญนะคะอดีตภรรยาของนายฟิล์มคนนี้แหละก็ได้มีการโพสต์สั้นๆหลังจากที่แม่น้ำหนึ่งเปิดตัวแฟนใหม่นะคะซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะนายฟิล์มคนนี้เนี่ยก็เคยยืนยันเหมือนกันนะคะว่าไม่มีอะไรในกอไผ่เลยและไม่มีวันเป็นมากกว่าเจ้านายลูกน้องอย่างแน่นอนเธอเนี่ยก็มีการโพสต์นะคะบอกว่าโอเคให้เธอได้กับเขาและจงโชคดี แฮชแท็กใจนักเลงค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเมื่อประมาณวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาไม่นานนี่เองค่ะคุณเอิร์นเองนะคะที่เป็นภรรยาเก่าเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพทะเบียนหย่าพร้อมกับข้อความค่ะบอกว่า ต่อจากนี้เนี่ยต่างคนต่างทำหน้าที่เดินหน้าต่อ แฮชแท็ก เพื่อลูก แฮชแท็ก คืนอิสระให้หมดแล้วนะ แฮชแท็ก สีชมพู สุขสันต์เดือนแห่งความรักซึ่งคุณแม่น้ำหนึ่งเองนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยวันที่สิบสี่ค่ะกุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เหมือนกันก็ได้มีการไปจดทะเบียนหย่ามาเหมือนกันนะคะเอาละค่ะงานนี้บอกเลยว่าชาวเน็ตเนี่ยพอเห็นแล้วโอ้โหถึงกับส่ายหัวแล้วก็เดือดกันสุดๆไปเลยค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม